สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆนะคะ ง่ายๆเลยนะ ดอกดาวกระจายฝรั่งนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะนี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะวันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรนะ นะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะคะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรค่ะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะแบบนี้ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวนะคะ ขึ้นด้านบนนะ เอาเส้นที่หนึ่งจับมาค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่ง อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมานะคะ แบบนี้นะคะ ให้ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไป นี่ค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้นนะคะแปดเส้นแบบนี้นะ นี่นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ นะคะเอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนนี้ไว้ค่ะต่อมานะคะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่งนะคะ เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามนี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็รวบเข้ามานะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับนะคะ ดึงริบบิ้นเข้ามาให้กระชับค่ะ นี่ค่ะ ให้กระชับแบบนี้ เห็นนะนะคะ จับเส้นที่หนึ่งมาค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ พาดข้ามสี่เส้นมาค่ะ นี่ค่ะ จับพาดข้ามสี่เส้น จับพาดข้ามสี่เส้นมา ค่ะ พาดข้ามสี่เส้นนะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้นนะคะ สี่เส้นสุดท้ายนี้นะคะ เอาเส้นนี้ค่ะ นี่ค่ะ จับพาดมา แบบนี้ สอดเข้ามาในรูที่หนึ่งนี่ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ จับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมาค่ะ จับพาดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ จับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สี่ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึงไล่มานะคะ ดึงไล่มาให้กระชับนะ นี่ค่ะ ค่อยๆดึงมา ดึงไล่มาค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าก็ได้นะคะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอดกลับไป นี่ค่ะ สอดลอดกลับไปแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้ นะคะ แล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นะคะ ได้แบบนี้นะ ต่อมานะคะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบห้า เซนติเมตรค่ะ จำนวน แปด เส้น ที่เราตัดเตรียมไว้นี้นะคะ เราก็เอามาสอดนะ สอดเข้ามาแบบนี้เลย นี่ค่ะ สอดเข้ามาแบบนี้ ทุกเส้นเลยนะคะ ทั้งแปดเส้นเลยนะ สอดแบบนี้เลย สอดเข้าไปให้สุดเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้พอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ พลิกกลับมาด้านนี้นะ นะคะ จับริบบิ้นมา นี่ จับริบบิ้นมาแบบนี้นะคะจับมานะคะ สอดรูนัดมา สอดรูนี้ค่ะ สอดรูถัดมานี้นะคะนี่นะ นะคะ นี่เส้นของตัวเองนะคะจับมาสอดรูนี้นะลอดสี่เส้นนะคะ หนึ่งสองสามสี่นะ นะคะ สอดให้ดูก่อนนะ นี่ค่ะมาแบบนี้ ได้แบบนี้นะเส้นถัดมานะคะนี่นะบิดมาแบบนี้ค่ะพับมาแบบนี้เลยนะคะแล้วก็จับบิดมาแบบนี้ นะ จับปลายริบบิ้นนะคะสอดรูนี้ นี่ค่ะ สอดรูนี้ค่ะ นะคะเส้นนี้นะ จับในสอดรูนี้ ลอดสี่เส้นไปค่ะ แบบนี้ค่ะ นะคะ จับบิดมาค่ะนี่ค่ะ จับบิดมาแบบนี้ จับปลายริบบิ้น ลอดไปค่ะนี่ค่ะสอดรูนี้แล้วก็ลอดสี่เส้นนะคะ นะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้แล้วนะ นี่ค่ะพอเราได้แบบนี้เราก็จับมานะคะตะแคงมาด้านนี้เลย นะ พับริบบิ้นขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะพับเป็นมุมนะคะพับเป็นรอยแบบนี้ก่อนนะคะแล้วก็เปิดออกมาจับบิดมาด้านนี้ค่ะ บิดมาแบบนี้ นี่นะ นะคะ ตรงๆแบบนี้นะคะแล้วเราก็จับม้วนมาแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็พับลงมาด้านนี้ค่ะ นี่นะคะ ข้ามเส้นนี้มานะมาสอดรูถัดมานี่ นี่ค่ะ นี่นะคะดึงมาแบบนี้ พับมาด้านนี้ค่ะ บิดมาด้านนี้นี่นะคะบิดโค้งมาแบบนี้นะ แล้วก็พับลงมาแบบนี้ สอดเข้าไป ค่ะ นะคะเราก็จะได้กลีบแบบนี้ ค่อยๆพับมานะคะพับเป็นมุมตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็ดึงลงมาแบบนี้ค่ะม้วนมาด้านนี้ นะคะ แล้วก็พับลงมา แบบนี้ค่ะ นะ แล้วเราก็สอดลงไป นะคะดึงมาแบบนี้ นะคะดึงมาแบบนี้ นะคะ สอดลงมานะเส้นสุดท้ายนะ สอดลงมาหน้าเส้นนี้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยสอดลงไปด้านล่างนะคะ นะ นี่ค่ะ แล้วก็ดึงลงมาแบบนี้ แล้วก็จัดแต่งนะคะ จัดแต่งกลีบให้สวยงามนะ นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้ นะคะ นี่ค่ะกลีบชั้นนี้แบบนี้นะคะ นี่นะ พอเราได้แบบนี้ เราก็จับนะคะ พับนะคะ สอดกลับขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ พับแล้วก็สอดกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะ เราก็จับนะคะ ริบบิ้นเส้นนี้นะ พับมาด้านนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็พับลงมาด้านนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบนี้นะ สอดลงไปในหน้าเส้นนี้ค่ะ หน้ากลีบนี้นะ นะคะ สอดลงไปในหน้ากลีบนี้ นี่ค่ะ ดึงมา ก็จะได้กลีบชั้นที่สองแบบนี้ นะคะ นะ พับมาด้านนี้ค่ะ แล้วก็พับลงมา นี่ค่ะ แล้วก็สอดลงไป นี่ค่ะ ดึงลงมา พับมาด้านนี้ พับลงมาด้านนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็สอดลงไป นี่ค่ะ สอดลงไปนะคะหน้าเส้นนี้นะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสวยๆง่ายๆเลยนะแบบนี้นะคะ นะชั้นที่สองเราก็จะได้กลีบแบบนี้ พอเสร็จแล้วนะคะพอเสร็จแล้วเราก็พับนะคะพับริบบิ้นกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ เราต้องกดกด ริบบิ้นขึ้นไปนะคะดันขึ้นไป มันจะไปติดอยู่ที่กลีบนะคะ นะ เปิดออกแบบนี้ สอดกลับขึ้นมา นี่ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไปนะคะนี่นะเปิดออกนิดนึงค่ะเพื่อให้ปลายริบบิ้นออกไปได้นะคะ ระหว่างสองกลีบนี้นะ เราแหวกออกนิดนึงค่ะเพื่อให้ปลายริบบิ้นเราขึ้นไปได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ นะคะคลี่กลีบนี้ออกแบบนี้นี่ค่ะให้สวยงามนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะดอกดาวกระจายฝรั่งนะคะสวยๆง่ายๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ